สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาชมวิธีการนำเม็ดสลัดที่งอกแล้วนะครับ เอามาลงฟองน้ำ เพื่อที่จะเอาไปปลูกในกล่องโฟม ในขั้นตอนต่อไปจะมีวิธีการอย่างไรมาติดตามชมกันเลยครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็ประกอบไปด้วย เม็ดผักสลัด ตอนนี้อายุ2วันนะครับรากงอกแล้ว ต่อไป ก็จะเป็น ฟองน้ำ สำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกโดยเฉพาะ สังเกตว่าเขาจะเจาะเป็นช่องช่องช่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับทั้งหมดจะมี96ช่อง สั่งซื้อได้จาก Lazada ต่อไป เป็น อุปกรณ์สำหรับ จับ เมล็ดผักใส่เข้าไปในฟองน้ำ ถาดเพาะ เป็นสีอะไรก็ได้ แนะนำนะครับว่าให้เป็นถาดที่ไม่สูงมาก สังเกตดูถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับเนี่ย จะคนละขนาด นะ เหตุผลก็เพราะว่า เวลาเราเอาออกแดด จะได้ไม่มีส่วนที่บังแสง เขาจะได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำ นะครับน้ำ เปล่าธรรมดา อีกอันหนึ่งก็คือ กระบอกฉีดน้ำ ครับต่อไปก็นำฟองน้ำที่เราเตรียมไว้ เอาใส่ลงไปในน้ำ นวดให้น้ำเข้าไปในเนื้อฟองน้ำ ครับนวดให้น้ำเข้าไปในเนื้อเต็มที่นะครับใจเย็นๆนิดนึง จริงๆแล้วใส่ในภาชนะที่ขอบสูงก่อนก็ได้ นวดให้น้ำเข้ากันดีๆ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ วิธีการสังเกตง่ายๆว่าฟองน้ำเขาอิ่มน้ำหรือยังนะครับสังเกต เราเอารอยน้ำเนี่ยระดับผิวของฟองน้ำจะเสมอกับผิวของน้ำพอดี ประมาณนี้ จะไม่มีส่วน ที่เขาโผล่พ้นขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราวางลงปกติมันก็จะเสมอกับผิวน้ำพอดี หลังจากนั้นเอาน้ำออกสักหน่อยนึง เพื่อง่ายต่อ ขั้นตอนที่เราเอา เมล็ดลง ครับจากนั้นก็ใช้ที่คีบนะครับ คีบ เบาๆครับ สังเกตจะมีราก เอาใส่ในร่องที่เขา ทำไว้ให้ รากลงไปนะครับ โผล่ขึ้นมาแค่ ที่เป็นใบ จับเบาๆนะครับ ลักษณะอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ หยิบทีละต้น จนกว่าจะเสร็จทั้งหมด96ช่อง หลังจากเราใส่เมล็ดพันธุ์เสร็จเรียบร้อยในฟองน้ำนะครับฉีดพ่นด้วยน้ำสักหน่อยนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ให้ทั่ว เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอาไป ไว้ในที่มีแสงแดดรำไร อายุประมาณสัก3วัน เขาก็จะมีใบขึ้นมา 2-3 ใบ ก็เติมปุ๋ย แล้วก็ให้โดนแดดสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงในช่วงเช้าๆ หลังจากนั้นก็ จะโตขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นเหมือนลักษณะในถาดนี้นะครับ ตรงนี้ก็อายุได้ประมาณ10 กว่าวันแล้ว นะครับพร้อมที่จะเอาลงบ่ออนุบาลต่อไป ครับสำหรับบางท่านนี้อาจจะถามว่าทำไมไม่เอาเมล็ดเพาะลงในฟองน้ำเลย สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ มีความรู้สึกว่าถ้าเอาเมล็ด เอามาใส่ฟองน้ำเลย อัตราการงอก ก็ไม่ค่อยดี ดังนั้นถ้าเราเพาะเมล็ด ใส่ในกระดาษทิชชู่เสร็จเรียบร้อยเมื่อเขางอกเสร็จ แล้วเก็บเอามาใส่ในฟองน้ำนี้เราจะสามารถที่จะคัดเลือกเอาเฉพาะต้นที่แข็งแรงลงปลูกแล้ว จากนั้นเขาก็จะเจริญเติบโตได้ เป็นต้นที่เท่าๆกัน สังเกตดู ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เขาไม่งอกก็มีอีกเยอะ นี่คือส่วนที่เขาไม่งอกเราก็ไม่เอาเราคัดเฉพาะต้นที่สมบูรณ์ลงมา เสร็จแล้วเมื่อเขาโต เขาก็จะได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเพาะเมล็ดก่อน